ใครทำ
แม่ตั้ม
ปาดโธ่ เป็นจั่งไรนี่แท้บัดนี้ ลูกแม่คือแม่อีหลีเด้อ
กัน
<laughs>
ป้ากับแม่โทรมาหาเลย บอกว่าอีก 5 วันนะถึงจะมารับอะ
เย้
เอา
เรื่องหยัง
เย้ไหมอะลูก
ดีใจจะได้เล่นอยู่ที่นี่นานๆ
ดีครับ ว้า สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้เราจะไปกินอะไร
ข้าวปุ้นซาว
ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกเนาะ เอาลุยเลย หิวหรือยังนี่
หิวแล้ว
เอามา ลุย ไป แซ่บๆ เชิญทั้งสอง เอาเลยลูก เอาเลย เอาลองด้วย อาจารย์ลองด้วย อาจารย์ลอง อาจารย์ลอง เออ อาจารย์ลองเนี่ย อาจารย์ลอง เออ ยืนเลย ของขวัญ เอาเลย เอามา มา เดี๋ยวลุงตักให้ โอเค
ขวัญกินตรงนี้นี่
ลุงตักให้นะ โอ้ย สินแม่ตั้มดีล่ะ โอ้ สินแม่ตั้ม อีหยังล่ะ
ลุงหนุ่ยอย่าทำแรง มันสิเข้าตา
เฮ้ย ทำท่าบ่สอก มันท่ากินก็แม่ดูจุดๆ บ่ย่านเข้าตา เออ ใส่มา มา มา เดี๋ยวลุงทำให้ อันนี้พึ่งพาตัวเองได้นี่ เอ้า ตัวเอง
ผักขม เอ๊ะ คืออะไรอะ
มันพริกนะลูก มันพริกนะ สิโอนอัวจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ โอนเอาเองจังหน่อย เอา กินเลยลูก กินเลย แซ่บบ่
กว่ากัน
แซ่บอยู่บ่
ทำไมไม่กินอ่ะ
กินนี่ดิ กินนี่ดิ กินนี่ ซดน้ำเลย อันนี้โยเกิร์ตพี่น้อง <laughs> อร่อยไหม ใครทำ
แม่ตั้ม
ปาดโธ่ เป็นจั่งไรนี่แท้บัดนี้ พระเจ้า โอ้ ตาย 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 ลูกแม่คือแม่อีหลีเด้อ เมื่อนั้นก็เฮ็ดไอ้จุ ก็ว่าป้าป้าบิ๊กทำ ลุงเป็นคนทำแท้ๆ แซ่บๆ นั่น วันนี้ริบบิ้นก็มาว่าแม่ตั้มทำ แม่ตั้มไม่อยู่ <laughs> แม่ตั้มไปธุระ แซ่บ อ่ะ มา ลุยเลยบัดนี้ โอ้ ลุงสิไปกินคำเดียวบ่เบิดเนาะ เพิ่นอยากกินเด้อพี่น้องครับ พาเพิ่นมากิน
อร่อย กินแตงกวาใส่น้ำซุปอร่อย
อร่อย
ว้าย น้ำซุปหกแล้วนะ
กินกับผักชูรสนี่พี่น้อง ผักชูรสนี่
หก
โอ้ ทำไมมันเหี่ยล่ะลูก กินด้วย เดี๋ยวลุงสิไปเปลี่ยนกางเกงใหม่ดอก เอาเลย น่ารัก ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะน้อง เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา กางเกงนี่มันเอาไว้ใส่สักสองสามมื้อเนี่ย สิได้เปลี่ยนตัวบัดเนี่ย เดี๋ยวลุงแกะกุ้งให้เอา แกะกุ้งให้นิดหน่อยก่อนพี่น้อง นี่ อ่ะ นี่ อ่ะ ขวัญ นี่ลูก ขอบคุณค่ะด้วยนะ
ไม่อยากกินกุ้ง
กินไหม ไม่อยากกินเหรอ
พี่ขวัญเอาขยับเข้าข้างใน นี่เหมือนกัน มันจะได้ไม่หกลูก
ไม่อยากกินกุ้ง
อ่ะ ไอ้บิน อ่ะ ไอ้บิน
ให้บิน บินชอบกินกุ้ง
นั่น ของแท้บ่มันนี่ บินชอบกินกุ้ง เอาละ นี่ กุ้ง
อ้า กัดนิ้วตัวเอง
กัดนิ้วตัวเอง
แต่อยากหัวเลยสู้ มาเด้อพี่น้องครับ กินนำกันครับ สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องครับ พี่น้องหลายคนก็สิขับรถมาจากกรุงเทพฯเนาะ ขับรถปลอดภัยเด้อครับเด้อพี่น้อง
น้ำหมากเลย
แซ่บ
กินกัดนิ้วตัวเอง
แซ่บ ต่อรถเข้ามานี่พี่น้อง ลุงดุง บ่ข้าวปุ้นซาวกะตำหุ่ง ตำซั่ว ผมกิน นะวะ ขวัญไม่เอากุ้งนะ เอาไหม ไม่เอา ระวังลูก ระวัง กินคำใหญ่ๆลูก สุดๆ สุดโชว์เลย เก่งมากเลย พี่น้อง เพิ่นกินข้าวกันเลยเด้นี่ สองคนนี่ กินกับไส้กรอกกับพี่น้อง ไส้กรอกอีสาน กินกับอ้ายสายฟ้ากับน้องวายุเพิ่น เอาลูกวะ บิน กินเก่งนิดหน่อยเนี่ย ไว้กำลังกินพี่น้อง ขวัญลูกนะ มา กินเก่ง กินเลยลูก กินเลย นี่กุ้งตัวใหญ่ๆนี่พี่น้อง ตัวใหญ่เลย เพิ่นอยากกิน กินลูกกิน โอ้ โชว์น่ารักน่ารักเลย
เดี๋ยวเบิ่ม
ว้าว กินแตงด้วยเหรอลูก ตำกับบิ๊ก พ่อแม่เพิ่นไปธุระพี่น้อง อร่อย อร่อยเนาะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
ครับ
นี่
แซ่บบ่
ของขวัญ
ฮะ
ป๊าป๊ากับแม่โทรมาหาเลย บอกว่าอีก 5 วันนะถึงจะมารับอะ
เย้
เอา
เรื่องหยัง
เย้ไหมอะลูก
ดีใจจะได้เล่นอยู่ที่นี่นาน
เอา
ไม่คิดถึงเหรอ
ๆ ไม่
ไม่
เอา
มันติดหมู่ซื่อดอก มันเล่นเข้ากันซื่อ พ่อแม่มากก็คือเก่า เมือคือเก่า ทำท่าซื่อพี่น้อง อยู่เป็น
ทำท่า ทำท่าอยู่เป็นค่ะ
อร่อย
ค่ะ กินเยอะ
ๆ อ่ะ เส้นหมดเลย
หมดยัง ยัง ลุงให้หนูละ
เปื้อนมือเลอะเทะ
มือเลอะ
อ้าว ไม่รู้เลย
เรียบร้อย
จะเช็ดปาก
จะบอกให้ เดี๋ยว
สวยอยู่แล้ว
ไป คนสวยเนาะ
คือจะกินอยู่ก็ไม่ปิดปากเลย
ใครนะ
เลย
ทำไมหรอก เขาเช็ดปากเหรอ ลุงเหมยก็ห่วงแต่หลานอย่างนี้แหละเนาะ ก็ลืมห่วงตัวเองอะ
นี่ทำไมอะ
ก็ห่วงหลานเนาะ กลัวหลานไม่สวย โดนปากโดนอะไรเนาะ
เอ้า แต่ก็สวยอยู่แล้ว
ใคร ขวัญเหรอ ขวัญสวยอยู่แล้วเหรอ
ค่ะ สวยอยู่แล้วนะ
ลูกแม่ ลูกพ่อ คือ <laughs> อร่อยเนี่ย บิน
เป็นไงบ้าง
บิน
กินเป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
แกะพวกนี้ ไป นี่ กินลูก เฮ้ย เบิดแล้วตัวนี้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
จ้ะ
บินเข้ามาอีกลูก บินเข้ามาหาลุงเนี่ย มาโชว์ความสวยหน่อยเร็ว เออ นั่นแหละ โชว์ความสวยหน่อย นั่นแหละ โชว์ความสวย <laughs> ใกล้เกิน ใกล้เกินหญิง แซ่บพี่น้อง ครับเนาะ ทำมา ทำมากัน ทำมา ทำมา ไม่เลอะ ไม่เลอะ ไม่เปื้อน ไม่รู้ไม่เปื้อนหรอก เนาะ นั่นแหละเสื้อหนูเปื้อนก็ไปซักเดี๋ยวลุง
ไหนอะ
เดี๋ยวปู่ซักให้อยู่
ดูสิ
มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับ
เอาลงบังหนู
มื้อนี้ฮอดคิวสองสาว อยากถ่ายคลิป แซ่บ แซ่บหลาย
แซ่บ
อ่ะ กินลูก รีบกินหน่อย กินเลยลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงก็จะเช็ดให้ โอเคไหม เล่นกับนกนั่นน่ะ เล่นกับนก
โอ้
หนูก็เอาออกจากส้อมแล้วก็กินเลย แซ่บครับ
วายเหรอ
กรอบ <laughs> มันเสียงดัง บอกน้องเร็ว พี่กินอยู่ มันเสียงดัง
โอ้ ของริบบิ้นพริกเยอะจัง
อร่อยอ่ะ คนยังไม่หมดเลย โอ้ย แซ่บ แซ่บหลาย แซ่บป่ะ
เอาน้ำอ่ะ น้ำอ่ะ
เอาน้ำเหรอ เดี๋ยวเอาให้ บอกลุงเก่ง ลุงเก่งให้หน่อย บอกลุงเก่งก่อน
น้ำหนูหาย
น้ำหนูหายเหรอ
อร่อยเลย อร่อยเลย
อร่อยไหม
เหมือน
โอ้ย สิเบิดแล้วก็ว่าไปเนาะ คนเฮาก็ดี อย่ามา ขยับมาเร็ว มากินให้หมดเนาะ
ไม่อิ่ม
ฮะ อะไรนะ พูดใหม่ อะไรนะ
ไม่อิ่ม
อ่ะ พูดดังๆ
ไม่อิ่ม
โอ้โห พี่น้องบ่อิ่ม กินใหม่ไหม ไปกินข้างหลังกล้องเนาะ เดี๋ยวลุงทำให้กินเนาะ อิ่มไหม ของขวัญอิ่มไหม อิ่มไหมลูก
อิ่มแล้ว
ของขวัญอิ่ม บินไม่อิ่ม เอามาลา มาลาก่อน โอ้ ให้พี่บอก ให้พี่บอก เอาลูกอ่ะ ให้พี่ โอเค โอ้ เก่งมากเลย น้องให้ นั่งลงลูก นั่งลง นั่งลง
ให้น้องให้แล้วก็อิ่มเลย
อิ่มใช่ไหม โอเค อ่ะ อิ่มก็อิ่มลูก อิ่มก็อิ่ม โอเค
กินของน้องให้หมดก่อน
โอเค มานั่งตักบาตรเนี่ย
ไปไหนอ่ะ
เอา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อ่ะ พี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อพี่น้องครับ ขับรถขับลา ขับไปขับมาแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนปังๆ รวยๆ นะครับ เอา ไปแล้ว อวยพรให้หน่อยเดียว ขอให้พี่น้อง
ขอให้น้องๆ
ขอให้พี่น้อง
แข็งแรง
ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองค่ะ พี่น้องครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เร็วๆ บ๊ายบาย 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 วิน บ๊ายบายก่อน เอา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีครับ ว้า เอาไปดิ ลง
อิ่ม
ทำท่าละวานี่ เอาพี่น้อง สวัสดีครับผม